สวัสดีค่ะ เราให้ดูผู้สนับสนุนรายการ น้ำตาถึงห่างไกลพบ เชิญ ไม่ใช่หรอกเรากินยี่ห้อนี้เราก็จะโปรโมทว่ามันอร่อยนะ ให้ดูชูการ์นี้คือที่เราเอาชูการ์ไปด้วยนะคะ เราให้เขากินส้มนะอันนี้คือผ้าถ้าเรามาเราจะซักยังหอมอยู่เลยนะเป็นผ้าแบบนี้ อันนี้จริงๆเป็นผ้าเช็ดพื้น <laughs> ที่เดอะมอลล์มีขายนะคะผืนละไม่ถึงร้อย ไม่ถึงร้อย60 10 บาท50 บาทแล้วแต่ไปดูเอานะ วันนี้จะมาให้ความรู้ด้านตุ๊จีนกันในแบบคนไทย สมัยใหม่ ดีปะ นะ ถูกขออภัยด้วย <laughs> ไม่มีคำว่าผิด ถ้าทำไม่มีคำว่าผิด ผิดจะทำทำไมควาย <laughs> ไอ้ควายไม่เชื่อมึงหรอกกูจะว่าแข็งแข็ง <laughs> ให้ดูแข็งแข็ง เรื่องก็ไม่อ้วน หาแล้วก็มันเยอะ ยังหยาบคาย เป็นไรคะลูกฟุ้งติด มา เริ่มจากอะไรดีคะ เริ่มจากอย่างแรกที่จะบอกนะคะ คือเรื่อง สำคัญมากสำหรับสัตว์เพราะว่าอาจจะเป็นพยาธิในเม็ดเลือดคือแล้วแต่นะแล้วแต่ว่าหมอจะกรุณานะ <laughs> ว่าออกมาให้ความรู้ใช่ป่ะส่วนใหญ่ต้องป่วยก่อนถึงจะทราบใช่ป่ะทั้งที่รู้เถอะทั้งที่รู้ว่ามันแบกมันได้ นี่เครื่องกระจายนะจ๊ะเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนแล้วก็เสียบ ปุ๊บ สมมุติว่านี่คือเตา เป็นรับไฟฟ้าจ่ายเข้านี่ ไฟฟ้าไม่ได้นี่นะมันจ่ายเข้านี่นะหรอ จริงแต่นี่ไม่มีไฟฟ้าจ่ายเลยดิ ในสมัยโบราณดร.ฮูจะเชื่อว่าคนเรามีพลังงานที่สามารถที่จะ คือระเหยออกจากตัวได้พลังงานอ่ะ ให้ดู นี่เรียกว่าก้อนนิ่มก้อนนิ่มคือทองก้อนธรรมดาราคา13 บาทประมาณนี้13 บาทนะคะดูราคาปะ เราจะคิดราคาให้เรานะ เรียกว่าทองนิ่มเขาถือปะวะเขาถือใครถืออ่ะเขาถือเพราะเขาจะไม่ให้เด็กเล่นไม่ให้เด็กเอาออกมาเล่นแต่ถ้าเราซื้อเองไม่ถือ40 บาทยกแพ็คก็คือจะแบ่งไว้2ที่ เช้าวันพุธ กลางวันนี่คือเพื่อเป็นประเพณีเราประเพณีไทยประเพณีของเตียเราใช่ปะว่าจะไหว้คนจีนใช่ปะไม่รู้เป็นประเพณีว่าไหว้นอกบ้านกับในบ้านแล้วก็พระในบ้านก็ยังไหว้เหมือนเดิม ให้ดูนะ เราจะให้ดูของนะ ว่ามีอะไรบ้างดีมะ ค่อยๆบอกดีมะมีทองที่แน่ๆนะจ๊ะ ธูปใหญ่ถ้าธูปหมดก็เลิกไหว้ต้องหัดไว้เพราะว่าจะให้ลูกหลานดูใช่ปะ จะให้ดูว่าจะไหว้อย่างนี้ ต้องทำแบบนี้ต่อไป ไม่ว่าจะมีมากหรือน้อยแต่ก็ต้องทำงานด้วยชาวบ้านเขาไม่ใช่หรอก ไอ้พวกใช้แขกไอ้พวกไม่แสดง